ห้องน้ำถือเป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ภายในบ้านของเรา ดังนั้นหลายคนจึงเลือกที่จะตกแต่งห้องน้ำให้สวยงามดูดี แต่บางคนก็อาจมีแค่ห้องน้ำไว้ใช้งาน โดยไม่สนใจว่ามันจะออกมารูปแบบไหน วันนี้hon hot จึงอยากพาทุกท่านไปชมห้องน้ำที่ถูกออกแบบมาได้อย่างยอดแย่ ที่รับรองว่าเราคงไม่คิดว่าจะมีห้องน้ำแบบนี้อยู่บนโลกแน่นอนค่ะ 1. ลองคิดดูว่าถ้าคุณปวดท้องอย่างหนัก แต่เมื่อเปิดประตูไปแล้ว พบว่าคุณต้องวิ่งไปหาชักโครกอีก 20 เมตร 2. ชักโครกที่อยู่บนทางพักบนบันได คุณอาจบอกกับคนในครอบครัวว่าไม่ต้องสนใจเดินผ่านไปได้เลยค่ะ 3. ห้องน้ำที่มีอีกชื่อว่า ห้องแห่งความลับ 4. เมื่อจับห้องน้ำและห้องครัวมาอยู่รวมกัน 5. เมื่อเนื้อที่มีจำกัด ฝาชักโครกก็มีพื้นที่ได้เท่านี้ค่ะ 6. คุณอาจต้องออกแรงสักหน่อย เมื่อต้องการเข้าไปปลดทุกข์ในห้องน้ำ 7. มองในแง่ดีว่า อย่างน้อย ฉันก็เก็บงานได้เนียนอยู่ค่ะ 8. เมื่อคุณอยากได้กำแพงห้องน้ำลายอิฐและกระดาษวอลเปเปอร์ของคุณเหลือ 9. ห้องน้ำห้องนี้ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ทั้งกลิ่นและเกะกะ 10. เป็นการติดตั้งโถปัสสาวะแบบงานเผา 11. ทำไมที่แขวนกระดาษทิชชู่ถึงไปอยู่ข้างในม่าน 12. เมื่อคุณยืนอาบน้ำไม่ได้ ไม่สามารถเปิดตู้ได้เต็มที่ และไม่สามารถยืนข้างอ่างล้างมือได้ค่ะ 13. ลวดลายการดีไซน์บนกำแพงห้องน้ำทำให้คุณนึกไปถึงอะไรบางอย่าง 14. การอาบน้ำของคุณจะไม่เหงา เพียงแค่มีเครื่องซักผ้าอยู่ใกล้ๆ 15. เคล็ดลับการติดตั้งชักโครกเอาไว้ที่มุมกำแพงค่ะ 16. ห้องน้ำนี้เหมาะสำหรับคนตัวเล็กที่ผอมบางเท่านั้น 17. มันอาจจะเป็นดีไซน์ก็ได้ ถึงแม้ทุกอย่างจะดูผิดที่ผิดทางไปหมด แม้แต่ตะกร้าทิ้งกระดาษทิชชู่ค่ะ 18. ห้องน้ำที่เป็นกระจกฝ้าแค่ด้านเดียวค่ะ 19. ชักโครกแบบ built-in ไม่เปลืองพื้นที่ใช้สอย 20. คุณอาจสงสัยว่าน้ำมันจะไหลลงท่อได้อย่างไร ถ้ามันไม่ไหลออกไปนอกประตูเสียก่อน